ก็ได้แต่มันก็ตัน เพราะฉะนั้นมนุษย์ถ้าหาก เชิงปัญญานะบอกว่าพุทธปรัชญาเนี่ย บ่มีหยังตัน ปัญญาเนี่ยมันมีทางออกเสมอ ลุงเลยบอกว่า นี่คือ ถ้าเป็นการแพทย์ก็เป็นแพทย์ทางออกหรือเป็นทางสายใหม่นั่นเอง มีคำว่าพลังงานบริสุทธิ์ มีลุงคนเดียวเลยมั้งในแผ่นดินนี้ สิเว้าถึงคำว่าพลังงานบริสุทธิ์มากที่สุด ก็มันรู้มันเข้าใจมันเข้าถึง จังเว้าได้เต็มปากร้อยเปอร์เซ็นต์เกินอีกต่างหาก ท่านผู้อยู่หน้าจอที่เคารพครับ ก็ขอให้รับเอาเองเพราะว่าสิ่งนี้ บ่มีอันตรายใดๆนี่เดี๋ยวก็บ่มีเลย เห็นบ่ครับ เบิ่งดูประโยชน์ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นหาโทษบ่มีเลยครับ ของดีที่สุดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ หรือสิให้ลุงว่าจั่งใดที่นี่ เอ้า แม่นบ่ครับ แม่นนะ ขอให้สรุปไว้เถอะครับมนุษย์ทุกคนมาเกิดครั้งนี้ ย้อนมันบ่บริสุทธิ์มันจึงมาเกิด จังสั่นจังมาสังเคราะห์ให้มันบริสุทธิ์และก็สิสุดการเกิดนะครับ ลุงมีพลังงานบริสุทธิ์ตรงนี้ ซอยกันสังเคราะห์ให้เป็นชาติสุดท้ายกัน อันที่หนึ่ง อันที่สองนี่ก็อยู่อย่างบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ไวรัสโคโรนาสิเฮ็ดหยังซุมเฮาบ่ได้ เห็นบ่ครับแม่นบ่ครับ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ย ถึงบอกว่ารักษาตัวเองป้องกันไวรัสโคโรนา ไว้ในที่เดียวกันดีบ่ครับ ส่วนความว่าสติปัญญาเนี่ยครับ ทางท่านสิรู้เองเข้าใจเอง รู้สิ่งแวดล้อมได้เองโต้ตอบได้เร็ว การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก็คล่องเนื้อคล่องตัวยิ่งขึ้น สิ่งที่ได้จากพลังงานบริสุทธิ์ ที่ลุงพยายามให้ตลอดเวลา ถามว่าจริงแท้บ่ เจ้าของก็สิรู้สึกเองรู้เอง นั่นแหละคือคำตอบในสิ่งนี้ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของเอง บ่ต้องมานั่งขอบคุณลุง ลุงมีหน้าที่ให้ ท่านมีหน้าที่